สวัสดีค่ะเจโอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ค่ะพาแฟนค่ะทางช่องมาตามเอาตัวฟันเน้นนะคะเนาะค่ะในในโค้งต่อต่องวดนะคะ ก็ได้เลขวิ่งไปแล้วนะคะ เนาะ
อืม
ก็คือสูตรที่หนึ่งได้ห้ากับหกสูตรที่สองได้เก้ากับศูนย์นะคะเจอให้ระวังศูนย์กับหกนะคะ เนาะแต่มือหนึ่งสิมาให้เจอฟันให้ว่าตัวใดสิอยู่บนอยู่ล่างนะคะพร้อมตัวประกบคู่นำบ่ค่ะเจงวันนี้
สิประกบให้เลยเด้อมื้อนี้เด้อ
ว้าวเสือ
เพราะว่ามันใกล้โค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
มันใกล้โค้งแล้ว แต่ว่าคันคันบ่มีอิหยังผิดพลาดก็ก็สิเป็นโค้งสุดท้ายแหล้วเนาะ
ก็สิ ค่ะ
แต่ว่าคันคันมีหยังผิดพลาดก็สิ
สิมีเพิ่มเติมอีก
สิเพิ่เพิ่มเติมให้เด้อ
ค่ะ เอาจังใดค่ะแม่นว่าเจอมีเพิ่มเติมก็สิมาตามให้อีกเนาะพี่น้องเนาะค่ะ มาเบิ่งน้ำกันนะคะ เป็นไงคะเจสิฟันตัวใดคะ
เอามื้อนี้สิฟัน
ค่ะ
บนสิฟันห้าให้เด้อ
บนฟันห้าอันบ่ค่ะวิ่ง
บนฟันห้า บนล่างฟันห้ากับศูนย์เด้อจ้ะขี่ไก่บ่อันบ่ได้มาจ้า เดือนเขาจังสิจับ
วิ่งบนห้า
วิ่งบนห้า
ตัวเดียวป่ะคะบนนี้
วิ่งบนห้า
ฟันหาล่าง
ล่างฟันศูนย์
ล่างฟันศูนย์
แม่นแต่ว่าที่แน่ๆก็ฟันก็ก็วิ่งบนล่างอะเนาะ แต่ว่าก็ก็ก็มีความรู้สึกว่าศูนย์จะมาล่าง
ค่ะ อืมมีความรู้สึกว่าศูนย์จะมาล่าง แต่ที่แน่ๆค่ะใครอยากวิ่งคือวิ่ง
อืม ก็ ก็วิ่งคือวิ่งเลยค่ะ
ศูนย์ล่างได้เลย บนล่าง
วิ่งบนล่าง
ค่ะ
วิ่งโลด
ค่ะ
วิ่งบนล่าง
แต่อันนี้คือเจโอเพิ่นมักมักหาบนมักมักลางลางศูนย์นะคะ
มักมักล่างศูนย์
เนาะ
อืม
ค่ะ
ก็วิ่งก็วิ่งน้ำกันเลยแล้ว
วิ่งนำกันได้เลยจ้ะ
จวดจาดแล้ว
ค่ะ
อ่าก็คือจั่งบอก
ห้ากับศูนย์
งวดนี้เลขเจสีสีมาน้ำกันปะค่ะ
คิดว่าเลขสิบ่มานำกัน
สำหรับงวดนี้
แม่น
ไม่กอดคอ
มากอดข้อมากันเนาะงวดนี้งวดคันคันงวดใดที่เจว่าสิกอดข้อกันมามาน้ำกันทุกงวดนะคะเนาะแต่งวดนี้เพิ่นว่า
อืม งวดนี้น่าจะแยกกันมา
บ่กอดข้อกันมานะคะเนาะ
แม่นเลขบ่น่าจะกอดคอกันมางวดนี้น่าจะแยกกันมาอยู่
เลข เราเลขเลขลักเข้าได้บ่คะเลขลักลอยเข้านี่
หลักร้อย โอ้ย หาจั่งใดก็บ่เห็นเสียดายอยู่
เสียดายอยู่เนาะค่ะเนาะ
เสียดายจึงสิหาจั่งใดจั่งสิพ้อให้
ค่ะ
FC เอาเลขวิ่งเรานี่ล่ะพลาดยากอยู่ดอก
ค่ะ เอาเลขวิ่งเข้าเนาะค่ะเนาะ
ก็คือบอกซุคลิปแหล้วเนาะว่า อั่น เลข ผู้ใดมีเลขดับ
ค่ะ
เลขตาย เลข เลขดับก็มาตัดออกให้มันเหลือน้อยที่สุด
ค่ะ
วิ่งรูดได้
คือประกบคู่ให้เลยบ่ค่ะ
เอาเดี๋ยวสิประกบคู่ให้เด้อ
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะ ประกบคู่ให้เจ๊ให้ประกบคู่นี่เป็นบนล่างอยู่บ่คะหรือว่าแยกบนแยกล่าง
อ่า เป็นบนล่างโลดเด้อ ใส่บนล่างโลดเลขเลขเลขบ่หลายตัวดอก
เป็นบนล่างเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
อ่าเลขบ่หลายตัว
บนล่างนะคะเนาะ
บนล่าง
ค่ะ
เจ็ดห้า
บนล่าง เจ็ดห้า
เจ็ดหก
เจ็ดหก
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
ล่องไว้แปดหกแปดเก้าแปดศูนย์โอ้เจ็ดศูนย์อีกเด้ตัวหนึ่งลูก
อ๋อเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์
ล่องไว้แน่
ตัวร่องค่ะร่อง
แปดหก
แปดหก
แปดเก้า
แปดเก้า
แปดศูนย์
แปดศูนย์
แมน
อันนี้คือตัวร่อง
แมนล่องไว้
บานีจับประกบคู่ให้แล้วบานีอยากได้ตัวฟันเน้นได้บานี้
มันก็มีแค่สี่คู่นี่นี่
บอตัวที่มัก
มันเลข
สุด
บ่พูดถึงว่าเลข
มาก เว้าพื้นมากที่สุดเออ
บ่หลายคู่นะ
เลขบ่หลายคู่เว้าพื้นเลขมากนะหาเจ็ดกับ เอ้ยเจ็ดหากับเจ็ดศูนย์
ๆ มักเจ็ดหากับเจ็ดศูนย์
แม่น
อืม
อ๋อสำหรับชุดนี้ อันนี้เป็นตัวรองนะคะเนาะแปดหกแปดเก้าแปดศูนย์
แม่น แม่นอ่าลองไว้ ก็สามารถเล่นนำกันได้
ตัวรอง
ค่ะ เอาแคปหน้าจอพี่น้อง มามือนี้เจอให้ประกบคู่เลยนะคะงวดนี้ให้ให้ไว้ก็ทุกงวดเด้อค่ะพี่น้อง
อืม
แต่ว่าเจเพิ่นก็ว่าคันมีเพิ่มเติมจังใดนะคะ เพิ่นก็จังสีติดต่อผ่านแอดไปนะคะ เนาะว่ามาตามอีกนะคะ เนาะ
อืมเลขสี่คู่
ค่ะ
เลขสี่คู่
แต่ว่าห้อง
เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์นี่หนัก
วิ่งนี่คือวิ่งอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ
วิ่งเลยค่ะ วิ่งเลย วิ่งรูดได้เลย
เออวิ่งรูด
วิ่งลูดนะคะ
ผู้ใดบ่มัก
มีห้ากับศูนย์
บ่มักตัวเจฟันให้ก็คือภายในสี่ตัวนี้
ค่ะ
ให้มักตัวใดก็จับเลยเด้อค่ะเด้อ
ก็คือว่าสูตรหนึ่งสูตรสองมาสูตรละตัวแท้แน่นอนพี่น้อง
มามามา
บางเที่ยกับมานำกันเลยนะคะเนาะ
อืม สูตรหนึ่งได้ห้ากับหก
ค่ะ
แม่น
สูตรสองได้เก้ากับศูนย์
สูตรสองได้เก้ากับศูนย์
ค่ะ
ระวังศูนย์กับหกมาอีก
แม่น
เออนี่คือตัวให้ระวัง
ระวังอยู่ค่ะ เพราะว่าเก้ากับหกเป็นเป็นเลขตัวเดียวกัน เลข
อืม
อืม
ถ้าถ้าสิเว้าไปแล้วเลขอยู่ในนี้วิ่งได้คือกับกับมีสามตัวเท่านั้นล่ะเพราะว่ามันมันเก้ากับหกเป็นเลขตัวเดียวกันให้ระวังระวังเก้ากับหกเป็นเลขตัวเดียวกัน
อืมแม่นแม่นแม่น อืม สรุปแล้วก็แค่ก็แค่เป็นสามตัว
แม่นก็เป็นเลขอยู่ซ้ำนั่นล่ะ
ค่ะ
อืมบ่หลายคู่
อืม
เอาพี่น้องสถิตินะคะ เป็นยี่สิบแปดงวด
แม่นบ่
แม่นค่ะ
อืม
ยี่สิบแปดงวดผิดสองงวด
สถิติก็เขียนลงในล่ะ
งวดนี้สิเป็นงวดที่ยี่ค่ะแม่นเขายี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
เอาพี่น้องเนาะยี่สิบแปดผิดสองนะคะเนาะยี่สิบแปดงวดผิดสองงวดสำหรับเลขวิ่งนะคะ สูตรหนึ่งนี่ก็มาปะตลอดคือกัน สูตรสองก็มาตลอดคือกันนะคะ แต่ว่าเพิ่นก็มาอย่างละตูนะคะแล้วเจออกก็สิมีตูแยกฟันเน้นให้นะคะ เนาะสำหรับผู้ใดที่รอนะคะ เลขของเพิ่นนะคะ เพิ่นประกบผู้ให้แล้วเนาะพี่น้องฟันเน้นให้แล้วนะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะ
เพื่อเป็นแนวทางจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้องเฮา
เลขมีที่มาเฮานี่ กลับมาแล้วแมันบ่ค่ะ
อันใดก่อน
เลขมีที่มาของเฮาคือทุกรอบ
เลขมีที่มา
ค่ะ
ของทุกรอบแววแววมามาเจ็ดกับแปดแต่มันมาส้นมันมาส้นของเฮา
งวดนี้แม่นบ่ค่ะ อ๋อเอาเด็ดไป
แต่เด้ออย่าอย่าเฝ้าตัวนั้นถ้าถ้ามันมาอีกรอบนี้ให้ฟัน
อ๋อถามมามาใหม่
เดี๋ยวสิสิสิบอก เดี๋ยวสิบอกสิโทรบอกสบายอีกเทื่อนึงเด้อค่ะคันแม่นเลข เลขมีที่มาเฮามาอีกมัน
ค่ะ
ถ้ามันส้นของเฮาเจ็ดกับแปดตัวนี้น่ะ ก็คือจบเลยในคลิปนี้
อ๋อ ก็คือจบเลย
อืมจบเลยในคลิป
แม่น
ค่ะ
นี้
ถ้าถ้าเลขมีที่มามาส้นของเฮาเจ็ดกับแปดนี่คือจบในคลิปนี้เลยค่ะพี่น้อง
ค่ะ เอา
แต่ถ้ามีคนจังไดจังใดจังตังติด
จั่งใดก็จะติดต่อฉบาไปให้ฟันโค้งสุดท้ายอีกเทื่อหนึ่ง
เข้ามา
แต่ว่ามื้อนี้
ค่ะ
อืม
คิดว่าน่าจะพอแล้วล่ะ
น่าจิแม่นแล้วโค้งสุดท้ายแล้ว
น่าจะแม่นแล้วโค้งสุดท้ายแล้วคิดว่า
นะคะ ค่ะ เอาพี่น้องคันมีเพิ่มเติมจังใดก็เดี๋ยวเพิ่นสิติดต่อไปเนาะค่ะเนาะคันบ่มีเพิ่มเติมก็คือ
อืม
นี่ล่ะพี่น้องเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะเนาะ
เป็นโค้งสุดท้ายแล้ว
ค่ะเอา
ที่แน่ๆของเราก็คือเราเราเน้นก็คือเลขวิ่งเราสองสูตรเนาะ
ค่ะ
อือเราก็บอกซุคลิปอยู่แล้วว่า อ่าเลขจับคู่เรามันจะบ่บ่นี่ปานใดแต่ว่างวด
ค่ะเลขจับคู่มีเขามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ
มีเข้ามีหลุด แต่ว่าที่ที่พลาดยากก็คือเป็นเลขวิ่งเรา
ค่ะ ค่ะ
อืม
เอาค่ะแคปหน้าจอนะคะ ไว้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องค่ะ
เอาไปจับส้นเลขเจ้าของเด้อพี่น้อง มันได้ลดต้นทุนลงไปอีก
ค่ะ
ให้มัน ตัดลงไป
สำหรับคนงบน้อย
เออ คนงบน้อย
อืม
ผู้ใดมีเลขดับ เลขตาย ตัดเหลือน้อยที่สุด
ค่ะ
อันนี้ครับสี่คู่หนึ่งถ้าคิดเป็นบนล่าง
แม่น
อืมตัวรอง
เลขบ่กี่ตัวดอกค่ะ เว้าพื้นว่า
ค่ะ
อืมตัวรองก็มีแปดหกแปดเก้าแปดศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์นี่ก็คือบนล่างนี่
อืม แม่น
เอาแต่ว่าเจโอเพิ่นมักจิตหากับเจ็ดศูนย์เด้อพี่น้องค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะเนาะ
งวดว่างหนึ่งหั้นโค้งสุดท้ายน่ะ เลข อั่น มีที่มาเพิ่นมาฟันศูนย์ให้ จับศูนย์หนึ่งเพราะว่าคิดมั่นใจว่าเลขเจ้าของสิกอดคอกันมาเนาะงวดหนึ่งหั้นเนาะ
ค่ะ เขาศูนย์เก่า
เขาศูนย์เก้าฟันให้เขาเจ้า เขาเจ้าก็ได้เงิน
อ๋อคือจะว่าคือเจ้ามันน้ำลายอยู่
เออ เขาเจ้าหมานำหลายอยู่ เพิ่นโทรมาว่า
ค่ะ
โอ๊ย เขาฟันมาแล้วเด้อศูนย์ว่าซั้น โอ๊ย ศูนย์มันก็กอดคอกันมาโลดแหล้วเนาะ ก็ใส่เลขเจ้าของเมื่อวาน
เข้ากันกับเลขวิ่งเจอพอดีเลย
ใส่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด ศูนย์เก้า
ให้สามคู่
โค้งสุดท้ายงวดหนึ่งหั้น โอ๊ยเขาเจ้าก็สนุกเอาเงินตั่ว
ค่ะ ค่ะได้เงินกันทั่วหน้าเลยเนาะ
อืม
อืม
เอาพี่น้องค่ะ แคปหน้าจอนะคะเนาะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณเจออเดอร์ค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางให้ FC นะคะเนาะ
ขอบคุณมากครับ
หมานหมานซุคนจ้า
จ้ะ
ครับ
เอาค่ะพี่น้องคะหลังจากที่รับชมรับฟังแนวทางกับเจอนะคะ มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะนอกเพิ่นกับฟันให้แล้วนะคะ แต่ว่าคันมีเพิ่มเติมจังใดเพิ่นก็จังสิติดต่อไปนะคะคันบ่มีเพิ่มเติมก็คือเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะเนาะค่ะสำหรับพี่น้องคนใดที่เขามารับชมคลิปนี้นะคะ มักหรือว่าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องในเด้อค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนสวัสดีค่ะ